นี่คือเรื่องราวของหญิงสาว 5 คน ที่ถูกกลุ่มคนรวยเชิญไปที่เกาะส่วนตัว โดยที่พวกเธอไม่รู้เลย ว่าสิ่งเลวร้ายมากมายกำลังรอพวกเธออยู่ Blink Twice ทุกคนเบื่อไหม เวลาที่กำลังดูคลิปเพลินๆ แล้วดันมีโฆษณามาขัดจังหวะ วันนี้ผมขอแนะนำ YouTube Premium ในราคาเพียง 19 บาท การสมัครก็ง่าย เพราะสามารถใช้อีเมลตัวเองได้เลย จะปิดจอดูคลิป ฟังเพลง ก็ทำได้ต่อเนื่องแบบไม่มีสะดุด สามารถล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ มีแอดมินคอยดูแลตลอด 24 ชั่วโมง นอกจากนี้ทุกคนก็ยังสามารถฟังเพลงผ่าน YouTube Music ได้แบบฟรีๆไปอีก ยังไม่หมดแค่นั้น เพราะเพียงสมัครวันนี้ ทุกคนก็จะได้รับ VIU ไปดูซีรีส์เกาหลีได้แบบเพลินๆไปอีก1เดือน คุ้มขนาดนี้ไม่สมัครไม่ได้แล้ว ใครที่สนใจก็สแกน QR Code ที่ขึ้นอยู่บนหน้าจอ หรือแอดไลน์ไปที่ @cat4k ได้เลย แล้วอย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ หญิงสาวคนนี้มีชื่อว่าฟรีดา เธอใฝ่ฝันที่จะเปิดร้านทำเล็บรูปสัตว์เป็นของตัวเอง ตอนนี้ฟรีดาทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟ เธอกำลังโพสต์ภาพเล็บของเธอบนโซเชียลมีเดีย ตอนนั้นเอง ฟรีดาก็บังเอิญไปสะดุดเข้ากับการสัมภาษณ์ของชายที่ชื่อสเลเตอร์คิง เขาประกาศว่าตัวเองกำลังจะลาออกจากตำแหน่ง CEO ในบริษัทของเขา นอกจากนี้สเลเตอร์ก็ยังเผยเกี่ยวกับเกาะส่วนตัวของเขา ปรากฏว่าฟรีดานั้นแอบชอบสเลเตอร์มานานแล้ว เธอเริ่มค้นหาข้อมูลเพิ่มเติมเกี่ยวกับเขาทางอินเทอร์เน็ต ฟรีดาเริ่มรู้สึกหงุดหงิดกับชีวิตที่ซ้ำซากและจำเจของตัวเอง เธอต้องการวันหยุดพักผ่อน หลายวันต่อมา ฟรีดาและเพื่อนของเธอที่ชื่อเจสได้มาถึงงานกาล่าประจำปีของสเลเตอร์ ทั้งสองมาที่นี่เพื่อทำงานเป็นพนักงานเสิร์ฟ เจ้านายเข้ามาตำหนิฟรีดาเกี่ยวกับการกระทำของเธอในงานเมื่อปีที่แล้ว เธอพยายามพูดคุยกับสเลเตอร์ จนทำให้ถูกคนในงานตำหนิกลับมาที่บริษัท ฟรีดาขอโทษ และอธิบายว่าสเลเตอร์แค่เข้ามาหา และชมว่าเล็บของเธอมันสวยดี แต่เจ้านายก็บอกว่าเธอไม่สน ฟรีดาจะต้องไม่เข้าไปยุ่งเกี่ยวกับงานในครั้งนี้อีก ระหว่างการทำงาน ฟรีดาได้แอบมองสเลเตอร์ในทุกครั้งที่มีโอกาส ต่อมาเจสได้พาฟรีดาไปที่ห้องล็อกเกอร์ เธอลักลอบนำชุดปาร์ตี้2ชุดเข้ามา พวกเธอใส่มันและปะปนตัวเข้ากับแขก VIP ไม่นานหลังจากนั้น ฟรีดาก็สังเกตเห็นสเลเตอร์ที่อยู่ไกลๆ เธอเริ่มเดินไปหาเขา แต่ฟรีดากลับบังเอิญชนเข้ากับพนักงานเสิร์ฟจนทำให้ล้มลงกับพื้น ในช่วงเวลาที่น่าอับอายนี้ มันกลับมีมือหนึ่งยื่นเข้ามาช่วยเธอ ปรากฏว่านั่นคือมือของสเลเตอร์ ทั้งสองแนะนำตัวเอง สเลเตอร์ตัดสินใจ แนะนำให้ฟรีดารู้จักกับเพื่อนๆของเขา เริ่มจากนักบำบัดที่ชื่อดร.ลิช ฟรีดาพูดติดตลกว่าเขาควรกระพริบตา2ครั้ง หากว่าเขากำลังตกอยู่ในอันตราย ดร.ริชทำตามนั้น พวกเขาหัวเราะกันอย่างมีความสุข หลังจากนั้นสเลเตอร์ก็ได้แนะนำให้เธอรู้จักกับโคดี้เพื่อนสมัยเด็กของเขา สแตนซึ่งเป็นบอดี้การ์ดส่วนตัว วิกที่เป็นมือขวา เฮเธอร์และคามิล่าเพื่อนผู้หญิงของเขา ลูคัส บัณฑิตวิทยาลัย ดีเจที่ชื่อทอม และดาราทีวีเรียลิตี้ที่ชื่อซาร่า ค่ำคืนของฟรีดากลายเป็นเหมือนดังฝัน มันเต็มไปด้วยเสียงหัวเราะและการดื่มฉลอง เธอดีใจมากที่ได้ออกไปเที่ยวกับคนที่เธอชอบ แต่ในระหว่างนั้นเอง ผู้ช่วยของสเลเตอร์ก็เข้ามาเตือนว่าพวกเขาต้องไปขึ้นเครื่องแล้ว ทั้งสองกล่าวคำอำลาอย่างเศร้าใจ สเลเตอร์เดินจากไป ฟรีดากำลังพูดคุยกับเจสเกี่ยวกับประสบการณ์ของเธอที่มันเพิ่งจะจบลง แต่ทันใดนั้นเองสเลเตอร์ก็กลับมา และชวนให้เจสกับฟรีดาไปที่เกาะส่วนตัวของเขา ทั้งสองรีบตอบตกลงทันทีด้วยความดีใจ ต่อมาทั้งกลุ่มของสเลเตอร์ยกเว้นดรริชได้ขึ้นเครื่องบินเจ็ตส่วนตัวไปยังเกาะ เมื่อพวกเขามาถึง ฟรีดาก็ถึงกับตะลึงในความหรูหราของเกาะส่วนตัวแห่งนี้ สเตซี่ซึ่งเป็นผู้ช่วยของสเลเตอร์เข้ามาเก็บโทรศัพท์ของทุกคน การพักร้อนของพวกเขาจะต้องไม่ถูกรบกวนด้วยปัญหาเรื่องงาน ทุกคนเห็นด้วยและทำตามโดยไม่ลังเล แต่เจสกลับมีท่าทีสงสัยเล็กน้อย แต่สุดท้ายเธอก็จำใจต้องยอมให้โทรศัพท์กับสเตซี่ไป สเลเตอร์พาฟรีดาไปที่ห้องพักของเธอ มันมีเสื้อผ้าให้เธอเปลี่ยนอยู่เต็มห้อง หลังจากที่เขาออกไป ฟรีดาก็อาบน้ำและฉีดน้ำหอมที่ถูกจัดเตรียมเอาไว้ ตอนนั้นเอง จู่ๆสาวใช้ก็มาถึง และมองราวกับว่ารู้จักกับเธอเป็นอย่างดี สาวใช้เรียกฟรีดาว่ากระต่ายสีแดง เธอสับสน และถามกับสาวใช้ว่ามันหมายความว่ายังไง แต่สาวใช้คนนั้นกลับออกจากห้องไปโดยไม่ได้ตอบเธอ ต่อมาฟรีดาออกไปพบกับเจสที่รออยู่ด้านนอก ทั้งสองแปลกใจมากที่เสื้อผ้าของพวกเธอมันเหมือนกัน เจสรู้สึกแปลกๆที่พวกเธอถูกเชิญในนาทีสุดท้าย แต่กลับมีข้าวของและห้องจัดเตรียมเอาไว้ให้พร้อม แต่ฟรีดาก็คิดว่ามันคงจะเป็นเรื่องปกติของพวกคนรวย ทั้งสองเดินออกมาและได้พบกับสาวๆคนอื่นๆซึ่งแต่งตัวเหมือนกันหมด ไม่มีใครคิดว่ามันแปลก พวกเธอไปสมทบกับกลุ่มผู้ชายที่สระน้ำ ขณะที่อยู่ที่นั่น ฟรีดาก็ยังสบตาอยู่กับสเลเตอร์ ซาร่าเข้ามาหาเขา เธอพยายามจีบสเลเตอร์ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะไม่สนใจเธอ แต่กลับมองไปที่ฟรีด้าอย่างไม่ละสายตา สเลเตอร์พาฟรีดาเดินทัวร์ชมรอบๆเกาะ เขาให้เธอดูดอกไม้หายาก ซึ่งเขาใช้ในการทำน้ำหอม สเลเตอร์บอกว่าเกาะนี้มันเต็มไปด้วยงู คนงานกำลังพยายามกำจัดพวกมันให้สิ้นซาก สเลเตอร์เริ่มที่จะเปิดใจกับฟรีดา เขาบอกว่าตัวเองแทบจะจำอะไรไม่ได้เลย เกี่ยวกับชีวิตในวัยเด็ก นี่คือเหตุผลที่เขาต้องเข้าพบกับดรริชเพื่อรับการบำบัด ฟรีดาคิดว่ามันแปลก แต่สเลเตอร์กลับบอกว่าในบางครั้งการลืมก็เหมือนกับเป็นของขวัญ ขณะที่พวกเขาทัวร์อยู่นั้น ฟรีดาก็เห็นสเตซี่ซึ่งกำลังถือถุงของขวัญสีแดงหลายใบ ต่อมาในคืนนั้น ทุกคนได้มารวมตัวกันที่ห้องอาหาร พวกเขาจุดเทียนทั่วห้องเพราะเครื่องปั่นไฟไม่ทำงาน ขณะรับประทานอาหาร ฟรีดาก็เผลอทำชุดของเธอเปื้อนโดยไม่ได้ตั้งใจ วิกถามฟรีดาว่าเธอทำงานอะไร เธอตอบว่าตัวเองกำลังอยู่ในระหว่างการตามหาตัวเอง ฟรีดาสังเกตเห็นว่านิ้วก้อยของวิกมันหายไป สเลเตอร์พูดติดตลก โดยถามว่าวิกทำนิ้วหายไปได้ยังไงกัน เขาไม่ได้ตอบอะไร วิกหยิบยาขวดเล็กออกมา ทุกคนใช้ยาตัวนั้น พวกเขาเริ่มหัวเราะและสนุกสนานไปด้วยกัน ดูเหมือนทุกอย่างจะเป็นไปได้ด้วยดี แต่เมื่อฟรีดากำลังจะเข้านอน จู่ๆ เธอก็สังเกตเห็นว่าคราบเลอะบนชุดของเธอมันหายไป เธอพบว่ามันแปลก แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก หลายวันหลังจากนั้น ทุกคนต่างดื่มแชมเปญจนจุใจ และว่ายน้ำในสระกันทั้งวัน นั่นตามมาด้วยอาหารเย็นรสเลิศและการใช้ยาในตอนกลางคืน ในเย็นวันหนึ่ง สเลเตอร์สังเกตเห็นรอยแผลเป็นข้างตาของฟรีดา เขาถามว่ามันเกิดอะไรขึ้น แต่ฟรีดากลับบอกว่าเธอเองก็ไม่รู้ สเลเตอร์ถามฟรีดาเกี่ยวกับเล็บของเธอ ฟรีดาตอบกลับด้วยการอธิบายเกี่ยวกับความฝันในการเปิดร้านเล็กๆเป็นของตัวเอง มันคือส่วนผสมของลายรูปสัตว์และเล็บ จู่ๆสเลเตอร์ก็ขอตัวออกไป เขาลืมบุหรี่ไฟฟ้าเอาไว้ ฟรีดาเก็บมันขึ้นมา เธอสังเกตเห็นสิ่งสกปรกที่อยู่ใต้เล็บ มันทำให้เธอตกใจ เช้าวันรุ่งขึ้น ฟรีดากำลังจะเอาบุหรี่ไฟฟ้าไปคืนให้สเลเตอร์ เธอเห็นเขาที่เพิ่งออกมาจากการบำบัดของดรริช ฟรีดาทักทายหมอ และทำให้เขานึกถึงตอนที่สเลเตอร์แนะนำพวกเขาที่งานกาล่า แต่คำพูดนั้นกลับทำให้ดรริชเริ่มทำตัวแปลกๆ เขารีบออกจากคฤหาสน์พร้อมถุงของขวัญสีแดง ในคืนหนึ่ง ขณะที่ทุกคนกำลังเต้นรำและสนุกสนานกันอยู่นั้น จู่ๆ ก็มีเสียงกรีดร้องของใครบางคนดังขึ้น ปรากฏว่าเจสถูกงูกัด สเลเตอร์รีบกำจัดงูด้วยขวด เขาบอกว่าพิษของงูบนเกาะมันไม่ร้ายแรง เจสเริ่มตื่นตระหนกด้วยเหตุผลบางอย่าง และออกจากงานปาร์ตี้ไป ฟรีดารีบตามเธอไป เจสพูดขึ้นมาว่าเธอต้องการโทรศัพท์คืน พวกเธอต้องรีบออกไปจากเกาะแห่งนี้ เจสบอกว่ามันมีบางอย่างเกิดขึ้นที่นี่ แต่ฟรีดากลับปฏิเสธที่จะไป เธอบอกว่านี่เป็นครั้งแรกในชีวิตที่เธอได้มีความสุขและได้พักผ่อนแบบจริงๆ จู่ๆ เจสก็เลือดกำเดาไหล เช้าวันรุ่งขึ้น ฟรีดาเริ่มต้นวันใหม่ด้วยการอาบน้ำและฉีดน้ำหอม เธอออกไปเดินเล่น และบังเอิญได้เจอเข้ากับถุงสีแดงที่วางอยู่บนพื้นหน้าห้อง ฟรีดาเข้ามาในห้องนั้นด้วยความอยากรู้อยากเห็น มีถุงสีแดงจำนวนมากอยู่ข้างในห้องนั้น ทันใดนั้นเอง สาวใช้ก็มาถึง เธอเริ่มเรียกฟรีดาว่ากระต่ายสีแดงอีกครั้ง สาวใช้มอบของเหลวสีเขียวแปลกๆให้ฟรีดาดื่ม เธอจิบมันโดยไม่ลังเล สาวใช้รีบชี้ไปที่ซากงูที่เธอจับมา ปรากฏว่าของเหลวสีเขียวนั้นคือพิษจากงูทั้งหมดที่คนงานจับมาได้ ฟรีดาตกใจและรีบออกจากห้องไปในทันที ในคืนนั้น จู่ๆ ฟรีดาก็เริ่มที่จะฝันแปลกๆ เธอเห็นเจสที่ถือมีดอยู่ในมือ และขอให้เธอซ่อนมันไว้ เมื่อฟรีดาตื่นขึ้นมา เธอก็รู้สึกไม่สบายเป็นอย่างมาก ซาร่าสังเกตเห็นถึงอาการป่วยของเธอ ต่อมาลูคัสก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับรอยช้ำที่ดวงตาของเขา ไม่มีใครสนใจมันมากนัก แต่ไม่ว่าจะผ่านไปนานแค่ไหน เจสก็ไม่ออกมาจากห้องของเธอสักที หลังอาหารเช้าจบลง พวกผู้ชายต่างก็ตื่นเต้นกับการออกไปตกปลา ผู้หญิงคนหนึ่งหยิบไฟแช็กของเจสออกมา ฟรีดาเลยใช้โอกาสนี้ถามกับผู้หญิงคนอื่นๆ ว่าพวกเธอเห็นเจสกันบ้างไหม เธอถึงกับช็อกไปเลย เมื่อผู้หญิงคนอื่นๆถามกลับมาว่าเจสคือใคร ไม่มีใครเลยที่จำตัวตนของเจสได้ ฟรีดาที่เป็นกังวลก็รีบวิ่งไปที่ห้องของเจส แต่เธอกลับพบเพียงแค่กองเฟอร์นิเจอร์ที่อยู่ในห้อง มันราวกับว่า เจสไม่เคยอยู่ที่นี่มาก่อน ฟรีดารีบกลับไปที่ห้อง เธอพบมีดที่ซ่อนอยู่หลังกระจก ทันใดนั้นเอง ซาร่าก็ปรากฏตัวขึ้น พร้อมกับถือไฟแช็กที่มีชื่อของเจสอยู่ในมือ ฟรีดายืนยันว่าเจสมาที่เกาะนี้กับเธอจริงๆ ซาร่าบอกว่าเธอต้องจำได้สิถ้ามีคนชื่อเจสอยู่ที่นี่ ฟรีดาเริ่มเล่าเหตุการณ์แปลกๆที่เกิดขึ้น เธอตื่นขึ้นมาโดยมีสิ่งสกปรกอยู่ใต้เล็บอยู่เสมอ ซาร่าเองก็มีรอยช้ำอยู่บนแขนของเธอ ซาร่าบอกว่าเธอรู้จักเพียงโคดี้เท่านั้น เขาเข้ามาหาเธอในร้านกาแฟ และชวนเธอไปที่เกาะ สิ่งนี้ทำให้พวกเธอทั้งคู่ตระหนักได้ว่ามันมีบางอย่างที่ไม่ปกติ ฟรีดาเล่าถึงการที่สเลเตอร์พูดว่าการลืมคือของขวัญอย่างหนึ่ง พวกเธอเข้าไปในห้องที่มีถุงสีแดงหลายใบ ในถุงนั้นคือน้ำหอมของสเลเตอร์ ฟรีดาคิดว่าน้ำหอมนั่นจะต้องมีสารที่ทำให้พวกเธอลืมความทรงจำที่เกิดขึ้นไป ฟรีดาบอกว่าเธอเริ่มจำทุกอย่างได้ หลังจากที่ดื่มพิษที่สกัดจากงูบนเกาะเข้าไป เธอรีบหามันและมอบให้กับซาร่าเพื่อลองดู พวกเธอตัดสินใจผสมมันกับเตกิล่า และมอบให้กับผู้หญิงคนอื่นๆ พวกเธอได้แต่หวังว่ามันจะช่วยให้ฟื้นความทรงจำของพวกเธอกลับมา สเตซี่ซึ่งเป็นผู้ช่วยของสเลเตอร์เองก็ดื่มมันเข้าไปด้วย พวกผู้ชายจะกลับมาเร็วๆนี้ เมื่อรู้ว่าเวลากำลังจะหมดลง ฟรีดาจึงตัดสินใจที่จะเข้าไปค้นหาโทรศัพท์ เพื่อโทรขอความช่วยเหลือ เธอขอให้ซาร่าตะโกนหากพวกผู้ชายมาถึงแล้ว ไม่นานหลังจากนั้น ซาร่าก็เริ่มมีเลือดกำเดาไหล พวกผู้ชายมาถึงแล้ว สเลเตอร์ถามว่าฟรีดาอยู่ที่ไหน ซาร่าโกหกไปว่าฟรีดากำลังกลับไปอาบน้ำที่ห้องของเธอ ในขณะเดียวกัน ฟรีดาได้เข้าไปในวิลล่าส่วนตัวของสเลเตอร์ เธอค้นในตู้ที่ถูกล็อกเอาไว้ เพื่อมองหาโทรศัพท์มือถือ ฟรีดาได้ยินเสียงสัญญาณของซาร่า เธอรีบซ่อนทุกอย่างก่อนที่สเลเตอร์จะกลับมา มีกล่องกล่องนึงหล่นลงมา ฟรีดาถึงกับช็อกไปเลย เมื่อได้เห็นรูปถ่ายโพลารอยด์หลายรูปของหลายๆคนที่ถือถุงสีแดง ครู่ต่อมาสเลเตอร์ก็เดินเข้าไปในห้องและหยิบของเหลวสำหรับบุหรี่ไฟฟ้า เขาไม่รู้เลยว่าฟรีดากำลังซ่อนตัวอยู่ใต้โต๊ะ พิษของงูเริ่มส่งผลกระทบต่อฟรีดา มันทำให้จมูกของเธอมีเลือดออก ความทรงจำบางอย่างถูกกระตุ้นขึ้นมา ฟรีดาเห็นตัวเองและผู้หญิงคนอื่นๆ ที่ถูกจับทรมานและจัดหนักโดยพวกผู้ชายคนอื่นๆ ปรากฏว่าพิษของงูทำให้เจสจำทุกอย่างได้ สเลเตอร์จึงสั่งให้สแตนกำจัดเธอ สิ่งนี้ทำให้ฟรีดาตกใจมาก เธอรีบวิ่งหนีไปทันทีที่ได้โอกาส ฟรีดารีบกลับไปหาซาร่าและเล่าทุกอย่างที่เกิดขึ้นให้เธอฟัง ทั้งสองเลือกที่จะทำตัวปกติเพื่อไม่ให้มีชะตากรรมแบบเดียวกับเจส พวกเธอต้องทนจนกว่าเฮเธอร์และคามิล่าจะฟื้นคืนความทรงจำกลับคืนมา ต่อมาในคืนนั้น ระหว่างการรับประทานอาหารเย็น ความทรงจำของฟรีดาก็เริ่มกลับมาอีกครั้ง เธอจำได้แล้วว่าพวกผู้ชายเหล่านี้ทำร้ายและจัดหนักพวกเธอทุกคืนโดยที่ไม่ได้ยินยอม พวกเขาใช้น้ำหอมเพื่อลบความทรงจำของพวกเธอ ลูคัสคิดว่ามันผิดและลุกขึ้นมาต่อต้าน แต่ผู้ชายคนอื่นๆกลับทำลาย และบอกให้เขารู้จักโตได้แล้ว และที่ดรลิชทำตัวแปลกๆในตอนที่ได้พบกับเธอบนเกาะ มันก็เป็นเพราะว่าเขากลัวว่าเธอจะจำในสิ่งที่เกิดขึ้นได้ แต่สเลเตอร์ก็รับรองกับเขาว่ายิ่งพวกผู้หญิงเจอเรื่องแย่มากเท่าไหร่ น้ำหอมก็จะยิ่งทำให้พวกเธอยิ่งลืมมากขึ้นเท่านั้น ฟรีดายังคงแสร้งทำตัวปกติไปกับซาร่า เธอรวบรวมความกล้าและเริ่มเต้นกับซาร่า คนอื่นๆตามมาในไม่ช้าค่ำคืนก็ดูเหมือนจะกลายเป็นการรวมตัวที่ร่าเริงอีกครั้ง แต่พวกเขากลับตกใจเมื่อคามิล่าเริ่มกรีดร้องขึ้นมา กลายเป็นว่าคามิล่าจำทุกอย่างได้แล้ว ด้วยความโกรธ เธอจึงแทงทอมซ้ำแล้วซ้ำเล่า และจัดการเขาไปในที่สุด สเลเตอร์เขาไม่หยุดเธอ ความทรงจำของเฮเธอร์เองก็กลับมาแล้ว เธอเริ่มไล่ตามวิกเพื่อที่จะล้างแค้น ซาร่าใช้ช่วงที่ชุลมุนแทงมือของโคดี้และพยายามโจมตีเขาต่อไป แต่เขากลับหนีไปได้ ในขณะเดียวกันเฮเธอร์ไล่ตามวิกและฟาดเขาด้วยกระดานหมากรุก แต่สแตนซึ่งเป็นบอดี้การ์ดก็เข้ามา และจัดการเธอไปในที่สุด สแตนสังเกตเห็นฟรีดาที่อยู่ไกลๆ เขาเริ่มไล่ตามเธอ ฟรีดาวิ่งเข้าไปในป่า แต่ในที่สุดสแตนก็ตามเธอมาได้ทัน และเตรียมพร้อมที่จะยิง โชคดีที่ซาร่าเข้ามาช่วยฟรีดาเอาไว้ได้ เธอฟาดสแตนด้วยก้อนหินขนาดใหญ่จากด้านหลัง และจัดการเข้าไป ขณะเดียวกันสเลเตอร์ลากวิกที่ได้รับบาดเจ็บสาหัสออกไป คามิล่าเองก็ถูกมัดและจับตัวไปด้วย ลูคัสที่ใช้น้ำหอมเหมือนกับพวกผู้หญิง ไม่เข้าใจสิ่งที่เกิดขึ้นและเริ่มตื่นตระหนก อย่างไรก็ตามสเลเตอร์กลับไม่ได้สนใจเขาและเหยียบคอของคามิล่าจนทำให้เธอหายใจไม่ออกและถูกจัดการ อีกด้านหนึ่ง ฟรีดากำลังมองหามีดในห้องของเธอ สเตซี่ตามเข้ามา ความทรงจำของเธอเองก็กลับมาแล้ว แต่สเตซี่นั้นกลับไม่เหมือนกับคนอื่นๆ เธอเลือกที่จะใช้น้ำหอมเพื่อลืมทุกอย่างด้วยตัวเอง สเตซี่บอกว่าการลืมมันเป็นของขวัญ เธอโกรธที่ฟรีดาทำให้เธอจำเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นทั้งหมดได้ ทั้งสองเข้าต่อสู้กัน ฟรีดาโต้กลับและจัดการกับสเตซี่ไปด้วยมีด ทางด้านของโคดี้ เขากำลังค้นหาผู้หญิงที่เหลือตามคำสั่งของสเลเตอร์ ซาร่าที่แอบอยู่ใช้ปืนจัดการเขา ในขณะเดียวกัน ลูคัสก็ยังคงงุนงง และไม่เข้าใจว่าทำไมผู้หญิงถึงมีพฤติกรรมแบบนี้ ซาร่ากลับมาพบกับฟรีดาอีกครั้ง เธอซึ่งพบรูปโพลารอยด์ของตัวเองในคฤหาสน์ที่น่าตกใจ คือภาพนี้มันถูกถ่ายเอาไว้เมื่อ1 ปีที่แล้ว นั่นแปลว่าฟรีดาเคยมาที่นี่มาก่อนแล้ว ทั้งสองถือมีดและปืนเพื่อออกไปจบเรื่องทุกอย่าง ในไม่ช้า พวกเธอก็มาถึงด้านนอกของวิลล่าของสเลเตอร์ พวกเธอสั่งให้เขาเปิดประตู สเลเตอร์ปฏิเสธ แต่ลูคัสกลับตัดสินใจเปิดมันด้วยตัวเอง เขาถูกซาร่าจัดการไปในทันที สเลเตอร์ใช้โอกาสนี้ในการเข้าโจมตีฟรีดาและล็อกประตู เธอคว้ารูปปั้นมาโจมตีเขา แต่สเลเตอร์กลับใช้กำลังที่เหนือกว่า เอาชนะเธอได้อย่างรวดเร็ว เมื่อมาถึงจุดนี้เอง ฟรีดาก็จำเรื่องทุกอย่างได้ในที่สุด เมื่อปีที่แล้ว เธอถูกสเลเตอร์ชวนมา และทำแบบเดียวกันที่เกาะแห่งนี้ เธอรู้ตัวและพยายามที่จะหลบหนี ฟรีดาล้มลงบนก้อนหิน จนทำให้เกิดบาดแผลบนใบหน้า ในวันนั้น ฟรีดาเพ้นเล็บของเธอด้วยลายกระต่ายสีแดง คนใช้พยายามที่จะเตือน และทำให้เธอจำทุกอย่างได้มาโดยตลอด ฟรีดาจำได้ว่าเธอคือคนที่กัดนิ้วก้อยของวิกจนขาด สเลเตอร์พูดขึ้นมา มนุษยชาติจะปราศจากความทุกข์ทรมานและความเจ็บปวด หากพวกเขาลืมความบอบช้ำทางจิตใจที่เคยเกิดขึ้นได้ เขาชวนให้เธอฉีดน้ำหอม และทิ้งทุกสิ่งทุกอย่างไว้เบื้องหลัง ขณะที่เขากำลังพูดอยู่นั้น ฟรีดาก็เริ่มตัดเชือกที่มัดอยู่อย่างเงียบๆด้วยเศษแก้ว ซาร่าเริ่มยิงไปที่ประตูที่ล็อกอยู่ แต่กระสุนของเธอมันกลับหมด สเลเตอร์ไล่ตามเธอไป เขาลากเธอเข้าไปในห้อง ฟรีดาที่ตัดเชือกได้กำลังถือมีดอยู่ สเลเตอร์เข้าไปแย่งมีดของฟรีดา เขารู้ดีว่าคนแบบเธอคงไม่มีทางกล้าพอคว้ามีด สเลเตอร์บอกว่าเขาจะไม่ฆ่าเธอ ฟรีดาคือผู้หญิงที่เขาถูกใจมากที่สุด เขาสูบบุหรี่ไฟฟ้า และกำลังจะจัดการกับซาร่า แต่จู่ๆเขาก็รู้สึกสับสน และไม่เข้าใจว่าตัวเองกำลังทำอะไรอยู่หรือเกิดอะไรขึ้น ปรากฏว่าในตอนที่เขาอยู่ข้างนอก ฟรีดาได้แอบเติมน้ำหอมลงในบุหรี่ไฟฟ้าของเขา สเลเตอร์ล้มลงบนเทียน มันทำให้ไฟเริ่มลุกไหม้ ในไม่ช้า วิลล่าทางหลังก็เริ่มถูกไฟลุกท่วม ฟรีดาก็ทิ้งวิกให้ตายอยู่ในห้อง เกาะทั้งเกาะกำลังถูกไฟลุกไหม้ ซาร่าหวังว่าฟรีดาจะรู้ว่าเธอกำลังทำอะไรอยู่ ปรากฏว่าฟรีดาได้ช่วยสเลเตอร์จากวิลล่าที่ถูกไฟไหม้ด้วยเหตุผลบางอย่าง หลายเดือนผ่านไป บริษัทของสเลเตอร์ได้เป็นเจ้าภาพในงานกาล่าอีกครั้ง เขาได้รับการติดต่อจากดร.ริชเพื่อขอพูดคุยเป็นการส่วนตัว ทันใดนั้นเอง ฟรีดาก็เข้ามาแทรกแซงและแจ้งดร.ริชว่าสเลเตอร์ไม่ว่าง ตอนนี้เธอแต่งงานกับสเลเตอร์แล้ว ดร.ริชเริ่มกังวลเมื่อเห็นเธอ ตอนนั้นเอง พิธีกรในงานก็ได้แนะนำฟรีดาในฐานะ CEO คนใหม่ของบริษัท เธอใช้น้ำหอมของสเลเตอร์ในการควบคุมตัวเขา และยึดทุกอย่างมาเป็นของตัวเองเพื่อแก้แค้น และเรื่องราวทั้งหมดก็จบลงแค่นี้ครับ